แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 24 กุมภาพันธ์ 2565 แล้ว คนละครึ่งเฟส 4 กว่า 3 ล้านคนต้องดูคลิปนี้ด่วนนะคะ คลังเตือนไม่ทำตามนี้ตัดสิทธิ์รับเงินทันที 1,200 บาทนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ กระทรวงการคลังอัปเดตล่าสุดคนละครึ่งเฟส 4 ยอดใช้จ่ายสะสม ยอดใช้จ่ายสะพัดกว่า 39,794 ล้านบาท เตือนผู้เคยได้สิทธิ์แล้วกว่า 3 ล้านคนรีบใช้สิทธิ์ภายใน 28 กุมภาพันธ์นี้ ก่อนโดนตัดสิทธิ์อดรับ 1,200 บาทนะคะ คืบหน้าจากกระทรวงการคลังคนละครึ่งเฟส 4 โดยข้อมูลสะสมล่าสุดณวันที่ 22 กุมภาพันธ์เวลา 23 นาฬิกานะคะ มีประชาชนที่ใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จำนวน 24.83 ล้านราย มียอดใช้จ่ายกว่า 39,794.3 ล้านบาท โดยนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะว่าประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หรือประชาชนกลุ่มเดิม จำนวน 24.83 ล้านราย ยอดใช้จ่ายอยู่ที่ 39,794.3 ล้านบาท ขณะที่ผู้ใช้สิทธิ์เป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หรือกลุ่มใหม่จำนวน 6.29 แสนราย มียอดใช้จ่าย 455.7 ล้านบาท รวมมีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดจำนวน 25.46 ล้านราย และยอดการใช้รวม 40,250 ล้านบาทนะคะ โดยยอดใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส 4 แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย 24,22.1 ล้านบาท รัฐร่วมจ่าย 19,827.9 ล้านบาท โดยมียอดใช้จ่ายสะสมแบ่งตามประเภทร้านค้าดังนี้นะคะ ร้านอาหารและเครื่องดื่ม 16,348.6 ล้านบาท ร้านธงฟ้า 7,099.2 ล้านบาท ร้านโอท็อป 1,808.8 ล้านบาท ร้านค้าทั่วไป 14,225.8 ล้านบาท ร้านบริการ 698.1 ล้านบาท กิจการขนส่งสาธารณะ 69.5 ล้านบาท ระวังจะโดนตัดสิทธิ์นะคะ โดยมีประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จทั้งหมด 26.57 ล้านราย ทั้งนี้มีประชาชนที่กดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 แล้วจำนวน 25.65 ล้านราย จากจำนวนผู้ใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จำนวน 26.35 ล้านราย สำหรับผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 มีผู้ประกอบการเข้าร่วมแล้วจำนวน 1.35 ล้านราย โดยเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ 2.3 หมื่นราย นายพรชัยระบุอีกว่าประชาชนสามารถใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งเฟส4ได้จนถึง 30 เมษายน 2565 ทั้งนี้ โฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวเน้นย้ำว่าขอให้ประชาชนกลุ่มเดิม รีบเริ่มใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส4ภายในวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งขณะนี้มีประชาชนกลุ่มเดิมที่ยังไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์จำนวนกว่า 3 ล้านราย จึงขอให้รีบดำเนินการเนื่องจากหากพ้นกำหนดดังกล่าวนะคะ จะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 โดยอดรับเงิน 1,200 บาททันทีนะคะ อัปเดตล่าสุดเตือนแล้วนะคนละครึ่งเฟส 4 กว่า 3 ล้านคน ให้รีบเริ่มใช้สิทธิ์ภายใน 28 กุมภาพันธ์นี้สำหรับใครยังไม่เปิดใช้สิทธิ์นะคะ